สวัสดีครับพบกับผมโบราชพัฒน์วันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยมวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้เป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์คู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างมงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์ครับพบกับรถเบนซ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เจ้ามงคลชัยนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับ อาวุธหนักแรงนะครับ ส่วนเจ้ารถเบนซ์เนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ กระดูกการผ่านมวยไม่เท่าไหร่นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบที่มงคลชัยครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่าครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่า อาวุธหนักแรงกว่าครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างเปลวสีเงินยออันดามันนะครับพบกับ พระจันทร์ขาวนะครับ แอนนี่มวยไทยนะครับ ไอ้เจ้า เปลวสีเงินเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับ ส่วนเจ้า พระจันทร์ขาวนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ เดินเดินปั้มรัดฟัดตีดีเข่าในเหนียวแน่นนะครับ ทัศนวิจารณ์วันนี้ครับผมชอบไปที่ พระจันทร์ขาวครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินปั้มรัดฟัดตีดีกว่าครับหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เจ้ากาศึก โสสระชีพนะครับพบกับเจ้าคฤหาสน์ตอ สีเสริมนะครับ เจ้า กาศึกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องปั้มรัดฟัดตีดีนะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับ ส่วนเจ้าคฤหาสน์เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับ อาวุธมวยจัดจ้านนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ครับผมชอบไปที่เจ้าคฤหาสน์ครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่าครับ กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับ จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สี่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างคมมณีสวนจากคาเฟ่ครับ พบกับเจ้าเพชรมรกตนะครับโรงเรียนราชพินิจบางแก้วนะครับ เจ้าคมมณีเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ เข่าในเหนียวแน่นปั๊บรัดฟัดตีดีครับหลักเหลี่ยมฝีมือดี ส่วนเจ้าเพชรมรกตนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินปั๊มรัดฟัดตีสูงยาวเข่าดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ครับผมชอบที่เพชรมรกตครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเดินปั๊มรัดฟัดตีสูงยาวเข่าดีนะวันนี้จะแก้มือได้นะครับ และผมขอฝากนะครับใต้คลิปใต้คอมเมนต์ครับ เข้ากลุ่ม Open Chat นะครับกดเข้ากลุ่มฟรีนะครับ มีมวยหูให้ฟังฟรีนะครับมีกิจกรรมมากมายนะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ